สวัสดีค่ะ เรามาเรียนกันต่อในเรื่องของการหารทศนิยมนะคะ ตามคุณครูมาเลยค่ะ การหารทศนิยม การหารทศนิยม หรือจำนวนนับ ถ้าหารด้วยทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เราสามารถเขียนในรูปของเศษส่วนก่อน แล้วค่อยๆหาผลหารนะคะ ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายหารให้เป็นเครื่องหมายคูณ และก็อย่าลืมเปลี่ยน เขาเรียกอะไรคะส่วนกลับของจำนวนนั้นด้วย มาดูวิธีทำค่ะ คุณครูให้โจทย์อะไรมา ครูให้ สองจุดหนึ่ง หารด้วย ศูนย์จุดสาม ขั้นตอนแรกเราทำอะไรก่อนคะ เปลี่ยนจำนวนทศนิยมให้เป็นในรูปของเศษส่วน สองจุดหนึ่ง ส่วนด้วยนะคะ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งส่วนด้วยสิบก็เป็นกลายเป็น ยี่สิบเอ็ด ส่วนสิบ หารด้วย ศูนย์จุดสาม ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเช่นกันก็เป็น เศษสามส่วนสิบ บรรทัดถัดมาขั้นตอนที่สองทำไงคะ ตัวหน้ายังคงเดิมนะคะ ชุดหน้ายังคงเดิมก็เป็นเศษ ยี่สิบเอ็ด ส่วนสิบ เห็นไหมคะ เครื่องหมายเปลี่ยน เปลี่ยนจากเครื่องหมายหารกลายเป็นเครื่องหมายคูณค่ะ กลับเศษเป็นส่วน เขาเรียกว่าส่วนกลับก็คือจากเศษสามส่วนสิบกลายมาเป็นเศษสิบส่วนสามค่ะ บนคูณบนล่างคูณล่างคือเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนทีนี้ มาสังเกตตัวเลขเป็นยังไงคะ เรามีตัวเลขที่สามารถหารกันหรือตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำกันได้ หรือว่าตัดทอนกันลงตัวหารและลงตัวนะคะ อ่ะเจ็ดอ่ะดูที่แม่ดูที่สามนะคะ ส่วนสาม สามหนึ่งสาม สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด มาดูตัวต่อไปสิบกับสิบ ตัดทอนได้ไหมคะ ตัดได้สิบ หนึ่ง สิบ สิบ หนึ่ง สิบ เหมือนกัน ข้างบนก็จะเหลือ เจ็ดคูณหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งคูณหนึ่ง เจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ด หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งก็เป็นเศษเจ็ดส่วนหนึ่งหรือ เจ็ดจุดศูนย์ นั่นเองค่ะเด็กๆ พอเข้าใจแล้วนะคะ มาดูตัวอย่างถัดไปค่ะ ตัวอย่างที่สองของคุณครู เป็นอะไรคะ ยี่สิบ หารด้วย ยี่สิบ คือจำนวนเต็มหรือจำนวนนับหารด้วย ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ ทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ยี่สิบ หารด้วย เปลี่ยน อะไรคะ เปลี่ยนเศษส่วน เปลี่ยนจำนวนเต็มให้เป็นเศษส่วน ศูนย์จุดห้า เปลี่ยนเป็น ห้า ส่วนด้วยนะคะ ทศนิยมสองตำแหน่ง ส่วนด้วยร้อยบรรทัดถัดมาทำไงต่อก็เป็นยี่สิบคูณด้วยเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณค่ะ สังเกตดีๆนะเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ ก็จะได้แล้วก็อย่าลืมอันที่สามคือกลับเศษเป็นส่วนหรือว่าเรียกว่าส่วนกลับส่วนกลับของเศษห้าส่วนร้อยก็คือ เศษร้อยส่วนห้านั่นเองเลขชุดนี้สามารถตัดทอนกันได้ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ ยี่สิบค่ะจะก็จะเหลือบรรทัดถัดมาก็จะเหลือสี่คูณหนึ่งร้อยเท่ากับสี่ร้อยข้อนี้ก็คำตอบคือสี่ร้อยนะคะเด็กๆ ทีนี้นักเรียนสงสัยไหมว่ามันถูกหรือเปล่าเรามาลองตรวจคำตอบข้อนี้กันดูค่ะ ตัวคำตอบคือนำผลลัพธ์ที่ได้คือตัวนี้สี่ร้อยมาคูณด้วย ตัวหารคือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณออกมาแล้วนะคะ ก่อนคูณนักเรียนสามารถเปลี่ยนแบบนี้ก็ได้ค่ะ อ่าลองดูนะคะครูตั้งให้ดูสี่ร้อย ตัวคำตอบนะคะ คูณด้วย คูณด้วยห้า คูณทศนิยมออกไปก่อน ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์คูณใส่ศูนย์ ศูนย์ได้สองตัวเลย สี่ ห้า ยี่สิบค่ะ สี่ ห้า ยี่สิบ ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะเด็กๆทศนิยมสองตำแหน่งดูจากนี้ตำแหน่งคือ ศูนย์จุดห้า สองตำแหน่ง หนึ่ง สอง คูณนับมา เท่ากับยี่สิบไหมคะเท่ากับแสดงว่าข้อนี้เราทำถูกต้องนะคะเด็กๆค่ะมาดูข้อต่อไป ค่ะเรามาถึงตัวอย่างสุดท้ายกันแล้วนะคะแสดงวิธีการหาผลหารกันค่ะตัวอย่างนี้คุณครูให้อะไรมา ครูให้ หนึ่งจุดเจ็ดห้า หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะสองตำแหน่งทั้งคู่เลย ขั้นตอนแรกทำอะไรก่อนคะเปลี่ยนทศนิยมให้เป็นเศษส่วนค่ะ หนึ่งจุดเจ็ดห้า กลายเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วนด้วยร้อยหารด้วย ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด เปลี่ยนเป็นเศษส่วนทศนิยมสองตำแหน่งก็กลายเป็นเจ็ดส่วนร้อย บรรทัดที่สองก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคือจำนวนชุดแรกตัวแรกคู่แรกนะคะจะต้องเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นหนึ่งเศษหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าส่วนด้วยร้อยคูณเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณค่ะเปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะเด็กๆเปลี่ยนเครื่องหมายคูณหารอย่าลืม ขั้นตอนที่สามคืออะไรคะทำส่วนกลับของจำนวนนี้ค่ะส่วนกลับ จากเจ็ดเศษเจ็ดส่วนร้อยกลับส่วนกลับคือเป็นเศษหนึ่งร้อยส่วนเจ็ดค่ะนักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมคะมันสามารถตัดทอนกันได้หนึ่งร้อยตัดหนึ่งร้อยก็หนึ่งตัดหนึ่งเหลืออ่าหนึ่งร้อยหมดนะคะ แล้วก็เจ็ดอะไรหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าอ่ะลองคิดอ่ะเจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่อ่ะครูคิดทีละอย่างก่อนเจ็ด สอง สิบสี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ห้า เจ็ด สอง สิบสี่ ครูใส่สิบสี่ก่อน นักเรียนจะได้ไม่สงสัยใส่ผลลัพธ์ข้างบนสอง เจ็ดลบสี่เหลือสาม มีห้าเหลือตัวหลังก็เจ็ดอะไรได้สามสิบห้า เจ็ด ห้า สามสิบห้าผลลัพธ์ของเราก็คือยี่สิบห้าถูกไหมคะถูกต้องเลยนักเรียนอยากจะรู้ว่าข้อนี้ทำถูกหรือไม่ถูกมาตรวจคำตอบกันค่ะก็คือนำผลลัพธ์คือยี่สิบห้าผลลัพธ์หรือผลคูณที่ได้มาคูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ก็คือตัวหารนั่นเอง ลองมาคูณดูจะได้ไหมคะ เปลี่ยนก่อนเลยทำให้ จากทศนิยมเป็นจำนวนนับปกติอ่ะยี่สิบห้าตั้งครูตั้งยี่สิบห้านะคะคูณด้วย เจ็ด เจ็ด ห้า สามสิบห้าใส่ห้าทดสาม เจ็ด สอง สิบสี่บวกอีกสิบสามเป็น บวกอีกสามเป็นสิบเจ็ด แสดงว่าทศนิยมกี่ตำแหน่งคะเมื่อกี้ ศูนย์จุดเจ็ดสอง ตำแหน่งนับหนึ่ง สองก็ได้ หนึ่งจุดเจ็ดห้า แสดงว่าข้อนี้ เราหาคำตอบออกมาได้เท่ากับตัวตั้งแสดงว่าข้อนี้ถูกต้องเลยเด็กๆคะอย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะกลับไปดูคลิปและก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนเรากันด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพดีๆนะคะเด็กๆฝากดูแลตัวเองและดูแลผู้ปกครองด้วยค่ะสวัสดีค่ะไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะลูกๆบ๊ายบาย